Unbox DELL Optiplex 7420 All in One คอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายองค์กร มาพร้อมกับประสิทธิภาพระดับสูงสุด และดีไซน์ที่ลงตัวในทุกรายละเอียด กับชิป Intel Core i7 14700 ที่มีถึง 20 core และ 28 thread พร้อมความเร็วเทอร์โบสูงสุด 5.3 GHz และแรม 16 GB DDR5 ความเร็วสูง 5,600 MHz แบบ Single Channel ไม่ว่าจะเป็นการรันโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล การประชุมวิดีโอคุณภาพสูง หรือการทำงาน Multitasking อย่างหนักก็ทำได้แบบไม่มีหน่วง ผนวกกับ SSD 512 GB PCIe Gen 4 NVMe ที่มอบความเร็วในการเข้าถึงข้อมูลอย่างฉับไว ทำให้คุณสามารถเปิดเครื่องและโหลดโปรแกรมได้ทันที หน้าจอขนาด 23.8 นิ้วแบบ Full HD ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Touch Screen พร้อมการแสดงผลสีระดับ sRGB 99% และเทคโนโลยี Comfort View Plus ที่ช่วยถนอมสายตา และยังมีเทคโนโลยี Anti Glare ช่วยลดแสงสะท้อนได้อย่างดีเยี่ยม เพิ่มความสะดวกในการประชุมด้วยกล้องเว็บแคมความละเอียดสูงในตัว พร้อมเชื่อมต่อทุกอุปกรณ์จัดเต็มช่องพอร์ตทั้งด้านข้างและด้านหลัง ทั้ง USB Type C SD card slot ที่รองรับการเชื่อมต่อไร้สายอย่าง Wi-Fi 6E รวมถึง DisplayPort USB 3.2 USB 2.0 RJ45 และ Audio Output ด้านหลังตัวเครื่อง และ DELL Optiplex 7420 ตัวนี้สามารถปรับระดับความสูง และปรับระดับองศาหน้าจอได้อย่างอิสระ พร้อมใช้งานด้วยอุปกรณ์คีย์บอร์ดและเมาส์แบบครบเซต และ Windows 11 Pro ในตัว สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop สามารถรับโปรโมชั่นข่าวสารราคาพิเศษได้ที่ www.2beshop.com หรือเพจ Facebook 2beshop.com